ถ้าพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่โคตรจะทนเพื่อนๆนึกถึงแบรนด์ไหนกันบ้างครับผมเชื่อว่าแบรนด์ซิงเกอร์เนี่ยจะต้องจัดอยู่หนึ่งในลิสต์ที่เพื่อนๆนั้นจะต้องนึกถึงอย่างแน่นอนอย่างบ้านผมเองนะครับใช้ตู้เย็นมาแบรนด์ซิงเกอร์เลยนะตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยอ่ะปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่เลยทนจัดทนจริงวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของซิงเกอร์นั้นมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าจากจุดเริ่มต้นของเขาเป็นอย่างไรและปัจจุบันเนี่ยซิงเกอร์เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ไปลุยกันหมวกวัยรุ่นยุค90 by เพลินดีบ่งบอกความจ้าบในตัวคุณไอเทมที่วัยรุ่นยุค90 ทุกคนนั้นต้องมี290 บาทเท่านั้นทักเลย สวัสดีครับอยู่กับบอสตูยุ่งเช่นเคยครับพูดถึงซิงเกอร์แล้วแน่นอนครับหลายคนก็จะนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าอย่างหนึ่งที่มาคู่กับซิงเกอร์เลยคือจักรเย็บผ้าครับแน่นอนครับจุดเริ่มต้นของซิงเกอร์เนี่ยเกิดขึ้นจากการประดิษฐ์จักรเย็บผ้าที่สหรัฐอเมริกาในปีคศ 1851 โดยนักธุรกิจชาวอเมริกัน 2 คนครับเขาชื่อว่าไอแซคซิงเกอร์แล้วก็เอ็ดเวิร์ดคลาร์กครับที่ก่อตั้งบริษัท IM Singer & Co นะครับที่เมืองนิวยอร์กซิตี้ซึ่งในตอนแรกเนี่ยจักรเย็บผ้านั้นไม่ได้ชื่อว่าซิงเกอร์นะครับแต่มีชื่อว่าเจนนี่ลินครับที่ตั้งตามชื่อของนักร้องโอเปร่าชาวสวีดิชแต่ทว่าเมื่อจักรเย็บผ้าตัวนี้นั้นเริ่มวางขายผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเรียกจักรเย็บผ้าแบรนด์นี้ว่าซิงเกอร์ตามชื่อของบริษัทที่ผลิตแหละครับซึ่งจักรเย็บผ้าของซิงเกอร์ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำเอามากๆเลยนะแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องจักรที่เย็บผ้าเครื่องแรกของโลกก็ตามแต่ว่าในช่วงแรกที่ซิงเกอร์เริ่มวางขายเนี่ยมันกลับถูกต่อต้านจากกลุ่มที่เป็นช่างเย็บผ้าในตอนนั้นเลยนะรวมถึงบรรดาหญิงสาวในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยต่างกลัวกันนะครับว่าจักรเย็บผ้านี้เนี่ยจะเข้ามาตัดช่องทางทำมาหากินของพวกเขาหรือว่าตัดอาชีพหรือว่าแย่งอาชีพของพวกเขาไปเนื่องจากนวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใครก็ได้ครับที่มีเครื่องนี้อยู่เนี่ยสามารถใช้งานแล้วก็เอาไปเย็บผ้าได้เลยทำให้ทางบริษัทเนี่ยต้องออกมาแก้เกมนะครับด้วยการนำเอาจักรเย็บผ้านั้นไปแสดงตามงานต่างๆแล้วก็จ้างสาวสวยหน้าตาดีนะครับมาสาธิตวิธีการใช้งานเพื่อแสดงให้เห็นว่าจักรเย็บผ้าของซิงเกอร์เนี่ยเหมาะสำหรับสุภาพสตรีทุกคนและยิ่งถ้าเป็นช่างนะมีเครื่องนี้อยู่เนี่ยมันทำให้การเย็บผ้านั้นเร็วมากขึ้นด้วยและยิ่งถ้าใครมีทักษะการเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วเนี่ยเครื่องมือนี้จะช่วยทุ่นแรงอย่างมากแล้วครับประหยัดได้ทั้งเวลานะประหยัดได้ทั้งแรงนะมันก็ตอบโจทย์กับช่างในยุคนั้นมากๆเลยและจักรเย็บผ้าซิงเกอร์เนี่ยยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับคือถ้าคุณเป็นกลุ่มแม่บ้านหรือว่าเป็นชมรมเย็บผ้าเนี่ยถ้าสนใจซื้อจากซิงเกอร์เอาไปใช้งานเนี่ยบริษัทนั้นจะลดราคาให้มากถึง 50% เลยทีเดียวซึ่งหลังจากการแก้เกมในครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้จักรเย็บผ้าของซิงเกอร์นั้นโด่งดังไปทั่วสหรัฐแล้วครับในเวลาเพียงไม่นานเท่านั้นเองทีนี้หลังจากแบรนด์นั้นเริ่มติดตลาดทางซิงเกอร์เนี่ยก็เริ่มมีการขยายแบรนด์ไปที่ต่างประเทศด้วยการไปตั้งโรงงานการผลิตจักรเย็บผ้านะฮะที่เมืองกลาสโกว์ในประเทศสกอตแลนด์นะครับในปีคศ 1867 เพื่อผลิตจักรเย็บผ้าขายในเกาะบริเตนใหญ่หรือว่าสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็นอกจากจะมีการขยายตลาดแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาในส่วนของสินค้าด้วยการประดิษฐ์จักรเย็บผ้าแบบไฟฟ้าขึ้นมาซึ่งใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแหละครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการนำจักรเย็บผ้าของซิงเกอร์เข้าสู่อุตสาหกรรมด้วยการไปเสนอขายจักรเย็บผ้าให้กับโรงงานผลิตเสื้อผ้าต่างๆอีกด้วยซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทั้งในสหรัฐอเมริการวมถึงเกาะอังกฤษแล้วครับก่อนที่จะมีการเข้ามาขยายตลาดในทวีปเอเชียเป็นครั้งแรกในปีค.ศ. 1877 ด้วยการตั้งฐานการผลิตจักรเย็บผ้าซิงเกอร์ที่ประเทศศรีลังกาอีกด้วยแหละครับก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ตัดภาพมาที่ประเทศไทยของเราซิงเกอร์นั้นเริ่มเข้ามาที่ประเทศไทยครั้งแรกตอนไหนในเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานบันทึกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าใครคือคนนำเอาจักรเย็บผ้าซิงเกอร์เนี่ยเข้ามาในสยามเป็นคนแรกแต่เคยมีบันทึกหนึ่งนะครับเขียนเอาไว้ว่านางแอนนาเลียวโนเวนครูชาวต่างชาติในราชสำนักในตอนนั้นเนี่ยนะฮะเป็นคนขอให้มีการสั่งจักรเย็บผ้าของซิงเกอร์เข้ามาจำนวน2คันเรียกว่าคันนะฮะเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4และหลังจากนั้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยก็มีบริษัทที่ชื่อว่าเคียมหัวเฮงครับได้ติดต่อกับบริษัทซิงเกอร์เพื่อเป็นตัวแทนนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายจักรเย็บผ้าซิงเกอร์อย่างเป็นทางการในสยามแล้วครับก่อนที่ในปีพ.ศ. 2448 จะมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทครับเป็นบริษัทซิงเกอร์โซอิงแมชชีนจำกัดแล้วก็เริ่มมีการผลิตสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเย็บผ้าเข้ามาขายมากยิ่งขึ้นด้วยจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2468 ครับก็เริ่มมีบริการเช่าซื้อจักรเย็บผ้านะฮะที่ให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถซื้อจักรเย็บผ้าแบบผ่อนชำระเป็นงวดๆได้ก็เลยทำให้แบรนด์ซิงเกอร์เนี่ยสามารถกระจายสินค้าไปทั่วประเทศแล้วก็ได้สมญานามนะครับว่าเป็นราชาเงินผ่อนประจำประเทศไทยอีกด้วยแหละครับทีนี้พอเข้าสู่ช่วงปีพ.ศ. 2500 บริษัทซิงเกอร์เนี่ยก็เริ่มขยายธุรกิจครับมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากการผลิตจักรเย็บผ้านะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนั่นเองอย่างเช่นโทรทัศน์หรือว่าตู้เย็นนะครับซึ่งก็มีบริการเช่าซื้อเหมือนกับจักรเย็บผ้าอีกด้วยทำให้ประชาชนในยุคนั้นเนี่ยสามารถมีเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้งานได้มากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2512 แล้วครับก็มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทอีกครั้งเป็นบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับในปีพ.ศ. 2527 พร้อมกับการกระจายสินค้าทุกอย่างที่มีในบริษัทเนี่ยไปทั่วประเทศด้วยการชูจุดเด่นเรื่องของการผ่อนชำระได้ทำให้ประชาชนเนี่ยไว้วางใจแบรนด์ซิงเกอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับทีนี้ซิงเกอร์ในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างคือหลังจากที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมายาวนานกว่า100 ปีนะครับซิงเกอร์เนี่ยก็ไม่ได้หยุดแค่การผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเท่านั้นครับแต่มีการขยายธุรกิจไปในเชิงพาณิชย์ด้วยการเปิดตัวตู้แช่น้ำแข็ง ตู้แช่เครื่องดื่ม ตู้เติมเงินหยอดเหรียญแล้วก็ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญอัตโนมัติอีกด้วย และนอกจากนี้ทางซิงเกอร์เนี่ยยังเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือหลากหลายแบรนด์นะครับ โดยในปัจจุบันนั้นทางซิงเกอร์เนี่ยก็เน้นการทำธุรกิจด้วยโมเดลแบบแฟรนไชส์มากยิ่งขึ้นครับทำให้ชื่อของซิงเกอร์นั้นกระจายไปในพื้นที่ต่างๆ ในประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้น และยังคงตอกย้ำฉายาที่มีมาอย่างยาวนานอย่างราชาเงินผ่อนมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองแหละครับ